ถามเสือดูสิ
แมวจะตอบได้ไงอะฟิลพูดไปเรื่อยอย่าพูดให้ใครฟังนะอายเขา
ทำไมจะเล่าไม่ได้อะแม่หนูเห็นจริงๆนะ
เขาจะว่าบ้าสิอยู่ดีๆเจอผีกระหังไร้สาระอย่าเล่าให้ใครฟังนะ
ก็ได้ค่ะแม่ ว่าแต่แม่ไม่เชื่อหนูจริงๆหรอว่ากระหังอะมันมีจริง
แม่ไม่เชื่อผีมันมีที่ไหนมันก็แค่เรื่องเล่าเลิกงมงายได้แล้วเราอะ
ค่ะแม่ บอกไปก็ไม่เชื่อ เดี๋ยววันหลังต้องถ่ายคลิปมาให้แม่ดูแลถึงจะเชื่อ
แม่จะไปตลาดซื้อกับข้าวสักหน่อยเอาอะไรไหมเราอะ
ไม่เอาค่ะแม่แม่เลือกมาเลย
ได้จ้ะงั้นแม่ไปตลาดก่อนนะแม่ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับ
ค่ะแม่ เราเจอผีกระหังจะจะแต่ถ่ายคลิปก็ไม่ทัน ไม่มีหลักฐานอีกต่างหาก แต่ที่รู้ๆอ่ะ ผีกระหังมีจริง เราต้องรู้ให้ได้ว่าใครเป็นผีกระหัง